สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสื่อสารไทยค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้คนในแวดวงสื่อสาร ที่ร่วมสืบสานภาษาไทย ด้วยการอ่านเขียนถูกพูดชัดค่ะ และวันนี้คนสื่อของเราเป็นเยาวชนตัวน้อยค่ะ ที่ได้ฝากผลงานการแสดงน่าประทับใจ ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ให้เราได้ชมกัน น้องยอดยงศิลป์วงศ์พนิตนนท์ไปดูนะคะว่า น้องมีวิธีการมีเทคนิค และมีมุมมองเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องอย่างไรค่ะ
คนสื่อของเราวันนี้เป็นเยาวชนคนเก่ง น้องยอช ยงศิลป์ วงศ์พนิตนนท์นักแสดงเด็กฝีมือดีที่หลายคนประทับใจจากบทบาทของเด็กชายวันเฉลิมลูกกตัญญูจากเรื่องทองเนื้อเก้า
ผมเล่นมาตั้งแต่อายุ8 ขวบครับ เรื่องแรกที่เล่นก็สุดแค้นแสนรักครับ ก็มีความสำคัญครับ ถ้าเกิดเราไปแสดงแล้วเราพูดภาษาไทยไม่ชัดเจนครับ คนดูเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องครับ ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเขาก็ใช้ภาษาวัยรุ่นกัน แต่ถ้าสมัยก่อนเขาก็จะใช้แบบภาษาตามของเขาเลยที่แบบไพเราะครับ คุยแบบนี้ก็พูดแบบถูกๆ แต่ถ้าคุยในไลน์อะไรเงี้ยก็พูดแบบภาษาวัยรุ่น จุงเบยคำว่าเมฟ คำว่าคลัช ครับ มันก็น่ารักดีครับ แต่ก็ ควรพูดภาษาไทยให้ชัดเจนกว่านะครับ ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องครับ ภาษาวัยรุ่นนะครับ ก็ขอให้ใช้น้อยลงครับ แต่หันมาใช้ภาษาไทยให้มากขึ้นครับ
ซึ่งถ้าเรามองในโลกของปัจจุบัน มันต้องใช้ความรวดเร็วในการติดต่อสื่อสารกันครับ แล้วยิ่งติดต่อสื่อสารกับเพื่อนแบบไม่ทางการด้วยแล้วก็คนส่วนใหญ่จะเลือกที่จะเลี่ยงมาใช้คำที่ ไม่ต้องเป็นทางการมากไม่ต้องสะกดยากมากอะไรเงี้ยครับอาศัยความเร็ว
ผมว่ามันอยู่ที่การเลือกใช้คำกับแต่ละคนซะมากกว่าถ้ากับเพื่อนก็ยังไงก็ได้แต่ว่าถ้าแบบเราจริงจังเราแบบทางการเงี้ยก็แบบผมก็ใช้คำให้มันแบบถูกต้องครับ
ครับ
แม้ว่าจะเป็นเยาวชนแต่ก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยได้ค่ะ เมื่อรู้ว่าใช้ผิดก็ช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้อง เพราะภาษาไทยคือภาษาของเรา มาร่วมรักษาภาษาไทยไปกับเรารายการสื่อสารไทยค่ะ